เรื่องยุ่งคำสั่งอยู่เวรเนี่ยตกลงเอาไงเนี่ย
ครับ
นะฮะก็ล่าสุดทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณคารมพลพรกลางเนี่ยก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้นะ เนื่องจากว่าเขาต้องการจะเลิกไม่ต้องมีไอ้ยกเว้นและเรื่องการปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่6กรกฎาคมเรื่องให้อยู่เวรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งมันก็กินความไปหลายหน่วยราชการเหมือนกันแต่ว่าที่เยอะที่สุดมันก็คือกระทรวงศึกษาก็คือบรรดาโรงเรียนต่างๆเนี่ยเขาก็ยืนยันว่า
อืม
ยกเลิกคำสั่งอยู่เวรเพราะนั้นครูไม่ต้องอยู่เวรอีกต่อไป
โอ
ส่วนว่าแล้วยังไงอ่ะ
้
ไม่อยู่เวรแล้วใครจะดูโรงเรียน
เออ แล้วไงต่อ
ไอ้พาโรงที่จะเอากลับเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าครม.เพราะมันเป็นเรื่องงบ
อ่ะนี่ฮะต้องเข้าครม สัปดาห์หน้านะถ้าเราจำได้วันอังคารพูดง่ายๆก็คือต้องเข้าครมพรุ่งนี้ฮะ
ฮะ
ครับ
มันต้องเป็นเรื่องงบเงบอะไรที่ต้องไปจัดสรรมาแล้วกว่าจะเอาพะโลงกลับมาเนี่ยมันก็อย่างที่คุณหนุ่มว่ามันมีรอยต่อ ของการที่ครูเลิกอยู่เวรเนี่ยแล้วใครจะเฝ้าโรงเรียน
ครับ
อันเนี้ยก็ตำรวจรับไป
นะฮะฝากโรงเรียนไว้กับตำรวจ
ฮะ ฮะฮะ
นะครับอืม
หรือไม่งั้นก็ให้โรงเรียนแต่ละแห่งไปจ้างรปภ.อะไรอย่างงี้ไหม
แหม อ่านะฮะอาสาสมัครป้องกันโรงเรียน
ฮะ
อะไรเงี้ยนะ
ฮะ
นะฮะใช้ ความร่วมไม้ร่วมมือความสามัคคีของคนในชุมชน
คือบางครั้งเนี่ยเวลาสั่งอะไรแบบปุบปับปุบปับเนี่ย
ครับ
มันไม่ทันตั้งหลักมันไม่ได้วางก่อนว่าเฮ้ยเรื่องนี้ต้องทำยังไงกระบวนการขั้นตอนกว่าจะ
ใช่ อืม คือมัน คือมันต้องหาภารโรงก่อนเนาะ
คือมันต้องนั่งคุยกันก่อนไง
เออเออเออ
ว่าเฮ้ยเราอยู่ๆเรายกเลิก ไม่ต้องเวรมีครูเวร
ครับ
ไม่ต้องอยู่เวรตามหน่วยราชการต่างๆเนี่ย
อืม
ยังที่อื่นก็ต้องอยู่เวรนะ
ครับ
ไอ้มติครม.เดิมเนี่ยตอนนี้เขายกเลิกหมดเลยนะ
ใช่ใช่ อืมอืม
อย่างสมมุติว่ากรมการข้าวเงี้ยเราพูดถึงกรมการข้าวเนี่ย
ครับ
เสาร์อาทิตย์เงี้ยมันราชการมันหยุดอ่ะ
ต้องอยู่อะ
ต้องมีอยู่เวรนะสมัยก่อนอ่ะต้องอยู่เฝ้านะเพราะไม่งั้นฟืนไฟอะไรขึ้นมาแล้วเกิดเรื่องเกิดราวทำยังไง
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง อืม
แต่ตอนนี้เขายกเลิกไอ้มตินี้แล้วทั้งประเทศเลยนะ
อืม ครับ เออ
แล้วทำไงกันนะ
อืม
อันนี้เป็นคือมันปุบปับปุบปับตัดสินใจอ่ะมันบางเรื่องมันไม่ได้อ่ะมันต้องคุยกันก่อนดิเอายังไง
ครับ อืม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 นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องยุ่งเอ๊ะตกลงเป็นมติครมไหมพี่
เป็นมติครม.
อ๋อตกลงเป็นมติครม
เขาก็พยายามยืนยันว่า
เขายืนยัน
มติครม.คือยกเลิกคำสั่งอยู่เวร
อ่า
แต่ไม่ได้ไอ้พะโลงเนี่ยยังไม่ได้
อ๋อภารโรงยังไม่เข้า
ต้องเข้าครม.
ต้องเข้าครมอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อจะหานักการภารโรงผมจำได้เงินเดือนประมาณสัก9,000
คือมันก็งงกันทั้งประเทศอะ <laughs> เรื่องเนี้ย คุณสมพลแกก็ส่งนี่นะฮะสำเนาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาลเรื่องการดูแลรักษาความปลอดภัยในสถานที่ราชการนะฮะก็บอกว่าตามที่ได้ยืนยันแจ้งมติครม.นะคือยืนยันแล้วนะฮะ6 กรกฎาคม
ครับ
25 คือยกเลิกนะฮะ ในการประชุม 23 เนี่ยบอกนายกรัฐมนตรีเสนอว่าตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อ 6 กรกฎาคมเพื่อ กำหนดให้ส่วนราชการหน่วยงานของรัฐจัดให้มีเวรรักษาการประจำสถานที่ราชการหน่วยงาน นอกเวลาราชการและวันหยุดราชการพบว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาครูและบุคลากรทางการศึกษาเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่เวรรักษาการตามคณะรัฐมนตรีตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวบ่อยครั้ง
อืม ครับ
ประกอบกับปัจจุบันคณะบุคคล และเครื่องมือต่างๆที่สามารถนำมาใช้ช่วยรักษาความปลอดภัยของสถานที่ราชการของหน่วย งานของรัฐแทนได้เช่นการใช้พนักงานรักษาความปลอดภัยการจ้างเอกชนในการดูแลความปลอดภัยการติดตั้งกล้องวงจรปิด การให้ครูและบุคลากร ทางการศึกษาอยู่เวรเนี่ยนะก็บอกว่าเป็นความเสี่ยงให้กับครูโดยไม่จำเป็นจึงเห็นควรดำเนินการดังนี้นี่นะตามมติครม.เลยนะให้กระทรวงศึกษารวมทั้งกระทรวงอื่นๆที่มีสถานศึกษาในสังกัดเช่นกลาโหม กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์นวัตกรรมกระทรวงมหาดไทยตลอดจนสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับการยกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่6กรกฎาคมก็คือยกเลิกไม่ต้องอยู่เวรกันแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วให้ประสานสถานศึกษาในพื้นที่แต่ละแห่งเพื่อจัดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัย ต่อไปส่วนหน่วยราชการ รัฐทุกแห่งที่มีระบบรักษาความปลอดภัยของหน่วยงานที่มีประสิทธิภาพเหมาะสมกับสภาพการปัจจุบันอยู่แล้วได้รับการยกเว้นตามคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่6เนี่ยนะเขาก็บอกว่าอันนี้ก็ขอให้พิจารณาดูว่าจะดำเนินการต่อไปยังไงก็สรุปก็ให้เลิกแล้วครูเวรเลิกแล้ว
อ๋อครับอืม
อันนี้แกบอกว่ามันไม่ได้ยกเลิก เอ๊ะตกลงไงอ่ะ
อืม นั่นน่ะสิฮะ
มันจะตีความยังไงอ่ะ
ครับ
ก็ให้ไป มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติประสานกับสถานศึกษาในพื้นที่แต่ละแห่งจัดเจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความ สงบเรียบร้อยและความปลอดภัย
อืม
เว้ย
นะ
งง
งงฮะนะฮะอันนี้ล้มเหลวด้านการสื่อสารเนาะ นะฮะมีโฆษกและทีมนี่กี่คนเนี่ย
ฮะ
ถูกไหมฮะ นะฮะใจคอท่านจะแถลงแต่ GDP อย่างเดียวเลยนะ
คือยกเว้นการปฏิบัติไม่ได้ยกเลิก
โอ้
เอา เข้าใจไหม ฟังแล้วเข้าใจ
งงอีกฮะ นะฮะ เป็นข้อพึงระวัง นะฮะไม่ใช่ข้อพึงปฏิบัติ
ชวนงงเหลือเกิน
คือมันนะภาษาไทยอ่ะ
อืม อืม